สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Doomspire Defense กับการ rework สองตัว กับการ rework Sword Master และ Slinger นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะบอกความสามารถแบบสรุปโดยรวมนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ไปกัน อันนี้ผมจะขอรีวิวเรื่องของ Sword Master ก่อนนะครับ Sword Master เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยความสามารถเนี่ยไม่มีนะครับ แค่โจมตีอย่างเดียวแล้วก็ต้นเกมเนาะ แต่ตอนนี้มีความสามารถใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อเราอัพเวลตันแล้วเนี่ย Sword Master จะมี skill พิเศษนะครับ ก็คือเมื่อเวลา Sword Master โจมตีครบ สิบ ครั้ง Sword Master จะเสกเกราะออกมานะครับ เพื่อที่จะได้การ stun หนึ่งครั้ง ก็มีแค่นี้แหละนะครับ อ๋อ อันนี้ผมขอพูดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือเป็นที่น่าเสียดายมากๆที่ Sword Master เนี่ยไม่สามารถมองเห็นล่องหนได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าทางผู้สร้างเนี่ยน่าจะเห็นว่ามันต้นเกมดีเกินไป เขาก็เลยตัดเรื่องล่องหนออกเนาะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากจะเล่นสูตรของผมที่ผมเคยทำไปแล้วเนี่ย คือก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามันต้องเพิ่ม tower หนึ่งตัวก็คือเป็นตัวของ Paintball เพราะว่า Paintball เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ tower ที่มองไม่เห็นเนี่ยสามารถเห็นได้ด้วยการโจมตีของเขา ซึ่งต้องอัพเวลสามก่อนนะครับ แนะนำให้วาง สอง ตัวปรับเป็น Target First กับ Strong นะครับ ถึงจะดีเนาะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว Slingshot นะครับ ซึ่ง Slingshot เนี่ยเท่าที่ดูมานะ damage เนี่ยเพิ่มขึ้น แต่เรื่องของระยะแล้วก็ cooldown เนี่ยโดน nerf หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ถ้าใครรู้ว่าโดน nerf ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ซึ่งที่เปลี่ยนไปหลักๆเลยที่เราอัพเวลเนี่ยก็จะเป็นตรงเวลตันนะครับ ซึ่งเวลตันเนี่ยมันจะมีความสามารถใหม่ขึ้นมา เมื่อเวลาเรากดใช้เนี่ยจะทำให้ Slingshot เนี่ยเปลี่ยนจากความสามารถโจมตีปกติกลายเป็นโจมตีไฟนะครับ เป็นเวลาประมาณ ห้า วิหรือ สิบ วิผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ Slingshot เนี่ยโจมตีติดไฟมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็แรงอยู่ มันก็คือไฟของวิสานะครับ แต่เป็นไฟวิสาที่อาจจะเบาหน่อย แต่ก็ถือว่าดีนะครับ ปรับมาอย่างนี้ เอาละครับคลิปก็จบเพียงเท่านี้เนาะซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ความสามารถที่เปลี่ยนนะครับ มีทั้งโมเดลที่เปลี่ยนไปด้วย ซึ่ง Sword Master เนี่ยโมเดลเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็น knight เหมือนเป็นอัศวินนะ แต่ตอนนี้น่ะเป็นตัวของ Sword Master แทนก็คือเป็นบอสในโหมด easy นั่นแหละ ส่วนของ Slingshot เนี่ย Slingshot ก็เหมือนกัน Slingshot เนี่ยเปลี่ยนโมเดลตรงที่ว่าเมื่อก่อนเป็นนินจา แต่ตอนเนี้ยเปลี่ยนเป็น hunter แทนนะครับ ถือหน้าไม้ยิงมอนแทนเนาะแทนที่จะเป็นดาวกระจาย คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ